สวัสดีค่ะ ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องราวของหลักฮวงจุ้ย ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าขณะลงทุนสร้างบ้านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว แต่ทำไมยังพบเจอแต่สิ่งไม่ดี ชีวิตต้องเผชิญกับความโชคร้ายอยู่ร่ำไป นั่นอาจเป็นเพราะมีสิ่งอัปมงคลผิดหลักฮวงจุ้ย หรือของแต่งบ้านอัปมงคลอยู่ในบ้านนั่นเอง มาดูกันว่าของแต่งบ้านที่ไม่เป็นมงคลมีอะไรบ้าง แล้วนำไปทิ้งซะตั้งแต่ตอนนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับคนในบ้าน โปรดรับชมรับฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะ มาเริ่มกันเลยอย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือนาฬิกาตาย นาฬิกาตายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความสูญเสีย นำพาความสูญเสียมาแก่คนในบ้าน สองนะคะ ก็คือปฏิทินเก่า ปฏิทินที่แสดงวันเดือนปีที่ผิดไปจากความจริง บอกถึงเหตุการณ์ในทางลบของคนในบ้าน อย่างที่สามนะคะ ก็คือนาฬิกาทราย นาฬิกาทรายด้วยลักษณะของนาฬิกาทรายที่มักจะเดินวนกลับมา เชื่อว่าจะนำความกังวลและความคิดไม่ตกเข้ามาสู่บ้าน อย่างที่สี่นะคะ ก็คือจานชามแตก จานชามที่แตกแล้วและมีรอยร้าวไม่ควรมีอยู่ในบ้าน นอกจากจะทำให้เราคิดแต่สิ่งแย่ๆแล้ว ยังเชื่อว่าจะสร้างความร้าวฉานให้คนในบ้านอีกด้วย อย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือประตูสีดำ ประตูสีดำตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ประตูสีดำเป็นเหมือนประตูที่เปิดรับแต่สิ่งชั่วร้าย ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความเชื่อตามหลักฮวงจุ้ย เกี่ยวกับห้าสิ่งอัปมงคลที่ไม่ควรอยู่ในบ้าน ที่ทางเรานำมาฝากในวันนี้ เพื่อนำไปปรับใช้ตามความสะดวกและหากสำหรับครั้งถัดไป ก็จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาบอกต่อกันอีก เชิญรับชมรับฟังกันได้ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ